สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับน้องไรอันที่น่ารักทุกท่าน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วค่ะกับช่องเจ๊เกียวสตอรี่ วันนี้แอดก็จะได้มาแจ้งข่าวเรื่องคิวงานของน้องไรอันกันค่ะ ซึ่งวันนี้แอดได้เข้าไปอ่านเจอข้อความใน Facebook ของแฟนคลับน้องไรอันท่านหนึ่งค่ะ ซึ่งแจ้งคิวงานน้องไรอันวันเสาร์ที่ 25 นี้ค่ะ งานทำบุญร้อยวันฉลองอัฐิคุณสุทิน บุญนาสำโรง บ้านหนองจาน ตำบลตะแบกบาน อำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เปลี่ยนเป็นงานปิดค่ะ FC แฟนคลับขา งานนี้เจ้าภาพขออนุญาตเป็นงานปิดแล้วนะคะ เนื่องจากว่าแขกที่เชิญมางานเกือบ 700 ที่นั่ง ทางเจ้าภาพกลัวว่าโต๊ะจีนที่จัดเตรียมไว้จะไม่เพียงพอค่ะ กลัวจะดูแลแขกไม่ทั่วถึง ก็เป็นที่น่าเสียดายแทน FC แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ที่ตั้งตารอพบกับลูกชายแห่งชาติ ไรอันกาจบัณฑิตของเรานะคะ แต่ก็น่าเห็นใจทางเจ้าภาพเหมือนกันนะคะ เชื่อว่าทางเจ้าภาพก็คงจะอยากให้ทุกท่านไปร่วมงานเช่นกันค่ะ แต่ด้วยสถานที่ไม่อำนวย ก็เลยขอแจ้งเป็นงานปิดนะคะ แอดก็ขอมาแจ้งข่าวต่ออีกทีให้แม่ๆและ FC แฟนคลับได้รับทราบกันค่ะ ส่วนคิวงานต่อไปวันที่ 27 กุมภาพันธ์นี้ งานองค์พระใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร น้องไรอันก็จะไปพบกับ FC แฟนคลับในเวลา 22 นาฬิกาถึงเวลา 23 นาฬิกาค่ะ พ่อพ่อแม่แม่และแฟนคลับชาวชุมพรก็เตรียมตัว รอพบไรอันกาจบัณฑิตกันนะคะ คลิปนี้แอดก็ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีค่ะ